วัสดีทุกคนนะคะที่เราเนี่ยจะเตรียมตัวเดินทางนะคะไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันนะคะก็วันนี้นะคะผมส่งเป็นโปรแกรมนะคะโปรแกรมทัวร์ทั้งหมดเนี่ยนะคะรายละเอียดคร่าวๆนะ 90% เนี่ยประมาณนี้นะคะอยากให้ทุกคนนะคะลองเปิดนะคะรายละเอียดทั้งหมดดูแล้วก็ลองอ่านนะก็ทำความเข้าใจดูนะคะถ้าหากว่าใครเนี่ยสงสัยตรงไหนนะคะก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ โอเคกลุ่มของเราจะเดินทางตอนนี้ที่ผมจองตั๋วไปนะคะคือ 25 ถึง 29 มีนาคมนะคะราคาทัวร์ของทริปนี้นะคะ 28,500 บาทนะคะยังไม่ได้รวมทิปหรือค่ายื่น KETA นะคะทีนี้เนี่ยประเด็นถัดไปที่สำคัญที่วันนี้จะมาทำคลิปบอกทุกๆคนนะคะก็คือวันนี้เนี่ยอยากให้เราอะค่ะ เตรียมตัวที่จะยื่น KETA นะคะซึ่งมันคืออะไรผมมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจก่อน KETA เนี่ยนะคะมันคือเหมือนกับ การขออนุญาตนะคะเข้าประเทศเกาหลีคล้ายๆกับวีซ่านั่นแหละนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะคนไทยทุกคนเนี่ยเวลาจะเข้าประเทศเกาหลีเราจะต้อง ยื่นตัว KETA นะคะก็อยากให้พี่ๆนะคะลองอ่านทำความเข้าใจดูนะทุกคนจะต้องยื่นแล้วก็ อันนี้อาจจะเป็นตัวเก่าที่ว่าเวลาเรายื่นไปแล้วเนี่ยถ้าอนุมัติเราจะสามารถได้เลขรหัสอนุมัติเนี่ยนะคะจริงๆเมื่อก่อนแค่2ปีแต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น3ปีแล้วนะคะ3ปีนับจากวันนี้ถ้าเรายื่นแล้วผ่านเราจะสามารถเข้าเกาหลีเมื่อไหร่ก็ได้โดยที่ไม่ต้องมายื่น KETA อีกนะคะซึ่งคนทุกคนคนไทยทุกคนจะต้องยื่น KETA และมีค่าใช้จ่ายนะคะ1ครั้งเนี่ยนะคะที่ผมทำให้พี่ๆทุกคนก็คือ 1,000 บาทนะคะไม่ได้ เขาเรียกว่าการันตีว่าจะยื่นผ่านนะทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับระบบของเกาหลีเขาจะเป็นคนอนุมัติเองเขาจะดูข้อมูลของพี่ๆแต่ละคนเองไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็ดีรูปภาพที่ชัดเจนก็ดีนะคะหรือว่ารายละเอียดของการเข้าประเทศเกาหลีเพราะว่าคนไทยเนี่ยคือไปแล้วไม่ค่อยกลับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงมีด่านเนี่ยเป็นด่านแรกในการที่จะสแกนคนไทยก่อนนะคะซึ่งผมก็บอกตรงๆว่าตอนนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งทำผ่านส่วนหนึ่งทำไม่ผ่านนะคะแต่ว่าหงด้วยประสบการณ์ของหงเนี่ยหงก็จะทำให้เต็มที่นะคะยื่นให้พี่ๆทุกคน1ครั้งเรายื่นเราจ่ายเงินนะคะทั้งค่าธรรมเนียมทุกอย่างเนี่ยรวม 1,000 บาทต่อ1ครั้งถ้ายื่นแล้วไม่ผ่านนะคะอาจจะรอประมาณ7วันแล้วผมจะยื่นครั้งที่2ก็จะต้องโอนเงินอีก 1,000 บาทมานะคะทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านครั้งที่2ยื่นครั้งที่3ก็อีก 1,000 บาทนะคะจะต้องจ่ายในทุกๆครั้งที่เราทำเรื่องขอยื่นเข้าไปแต่ว่าหลายคนมากทำยื่นครั้งเดียวก็ผ่านเลยนะคะถ้าไม่ผ่านทั้ง3ครั้งนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำในเรื่องของการขอวีซ่าเข้าประเทศเกาหลีซึ่งจะต้องใช้เอกสารเนี่ยซับซ้อนแล้วก็เยอะพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงาน statement นะคะข้อมูลของธุรกิจของพี่ๆแต่ละคนนะคะหรือว่าข้อมูลของครอบครัวใบเปลี่ยนชื่อใบเปลี่ยนนามสกุล ข้อมูลของ บัตรประชาชนนะคะมันจะใช้ข้อมูลเยอะมากๆถ้าเราไปถึงขั้นตอนของการขอวีซ่านะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่โฟกัสไปก่อนเพราะผมก็ อยากให้เราคิดว่ายังไงเราก็ทำผ่านเนาะ KETA นะคะส่วนพี่หม่อมนะคะคนเดียวที่จะต้องขอวีซ่านะคะไม่ต้องมายื่น KETA พี่หม่อมไม่ต้องยื่นนะคะเพราะพี่หม่อมเป็นชาวต่างชาติเป็นประเทศที่เกาหลีกำหนดว่าจะต้องยื่นวีซ่าเท่านั้นนะคะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยติดต่อพี่หม่อมส่วนตัวไปนะคะเพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องยื่น KETA กันก่อนอยากให้พี่ๆเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนนะคะนี่คือข้อที่1นะยื่น1ครั้งจ่าย 1,000 บาทนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการการันตีใดๆว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะอันนี้เป็นเรื่องของ KETA นะคะ เนี่ยอันนี้คือใบใหม่นะคะก็คือเขาประกาศแล้วนะคะและสำหรับคนที่อายุนะคะ17 ปีหรือน้อยกว่า17 ปีนะและคนที่อายุ65 ปีขึ้นไปนะคะก็จะไม่ต้องยื่น KETA ใดๆไม่ต้องเสีย 1,000 บาทไม่ต้องยื่นเลยนะคะไม่ต้องยื่นเลย ก็อย่างที่ผมเห็นรายชื่อมาก็จะมีน้องเนยน้องใบเตยนะคะหรือว่าอย่างเตียเงี้ยอายุเกิน65ขึ้นไปนะคะผมก็เลยขอพาสปอร์ตของพี่ๆแต่ละคนก่อนว่าพาสปอร์ตขอดูหน่อยว่าอายุเท่าไหร่แล้วก็พาสปอร์ตเนี่ยมีอายุนะก่อนหมดก่อนที่ มันจะหมดอายุของเล่มพาสปอร์ตเนี่ยไม่ต่ำกว่า6เดือนนะคะไม่งั้นก็จะต้องไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่มานะคะเดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนะคะแล้วก็พาสปอร์ตเล่มนี้ถ้าเกิดว่าเราทำ KETA แล้วผ่านใช่ไหมคะเราก็จะมีอายุของ KETA ที่จะเตรียมเข้าเกาหลี ได้ในรอบหน้านะถึงไม่ไปเที่ยวกับผมไปเที่ยวเองเนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง3ปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นพาสปอร์ตของแต่ละคนเนี่ยผมก็แนะนำว่ามันควรที่จะอย่างน้อย5ถึง10ปีขึ้นไปนะคะเพราะไม่งั้นอ่ะพี่ๆผ่าน KETA แล้วไปทำเล่มพาสปอร์ตใหม่นะคะก็ต้องยื่น KETA ใหม่เพราะฉะนั้นนะคะผมเลยบอกว่าลองส่งพาสปอร์ตมาให้ผมดูแล้วผมจะติดต่อส่วนตัวว่าพี่เราควรจะเปลี่ยนเล่มดีไหมหรือไม่ได้ซีเรียสไปที่เกาหลีไม่เข้าแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะก็เลยขอข้อมูลของแต่ละคนนะคะว่าโอเครีบส่งเล่มพาสปอร์ตมานะคะ และหลังจากนี้ค่ะอยากให้พี่ๆรีบทำให้ผมเลยก็คือเรื่องของถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปเนี่ยผมจะต้องยื่น KETA นะคะแนบเข้าไปก็คือรูปถ่ายจะต้องไม่สวมแว่นตาดำไม่สวมหมวกไม่ใส่ผ้าพันคอคือทำให้มันชัดเจนที่สุดแล้วเดี๋ยวเรื่องขนาดรูปทั้งหมดเนี่ยผมกับคุณเฟิร์สนะคะจะเอามาปรับให้เองนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำคัญมากที่สุดที่ทำให้ KETA จะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ผมก็เดี๋ยวผมจะเขียนโน้ตลงไปว่าเอาเป็นเสื้อคอวีก็ได้เพราะบางคนเนี่ยถ้าให้ใส่เสื้อคอปกเป็นเสื้อเชิ้ตหรือเป็นสูทอาจจะไม่สะดวกนะคะเดี๋ยวผมจะตกแต่งรูปให้เองนะคะแต่ถ้าเป็นผู้ชายถ้ามีเสื้อเชิ้ตอยู่แล้วนะคะพยายามให้มีลายน้อยที่สุดนะคะลวดลายน้อยที่สุดแล้วก็ผนังพื้นฉากข้างหลังเป็นสีขาวหรือเป็นสีพื้นๆไม่เป็นลวดลายค่ะไม่เป็นตู้หนังสือไม่เป็นแบบของที่เป็นลวดลายเพราะการตกแต่งภาพมันจะไม่ละเอียดนะคะและ AI ระบบคอมพิวเตอร์จะจับได้ด้วยว่ารูปนี้เป็นการตกแต่งมาเพราะฉะนั้นขอให้พี่ๆถ่ายรูปพื้นหลังนะคะพื้นหลังที่เรายืนอยู่เป็นสีพื้นหรือเป็นสีขาวดีที่สุดนะคะผู้หญิงถ้าใส่เสื้อคอวีได้นะคะก็ใส่เสื้อคอวีให้คว้านลึกๆเลยเพราะว่าเวลาตัดแต่งรูปภาพว่าเราใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยมันจะได้ดูเนียนนะคะผู้ชายก็ใส่เสื้อเชิ้ตนะคะแต่ถ้าผู้ชายไม่มีเสื้อเชิ้ตไม่มีเสื้อสูทอีกก็พยายามหาเสื้อคอวีหรือคอที่มันลึกมากๆค่ะเพื่อที่จะให้การตกแต่งภาพดูเนียนที่สุดนะคะแล้วก็ถ่ายรูปรีบส่งกันเข้ามาในกลุ่มนะคะพี่ๆ โอเคอันนี้จะเป็นเรื่องของรูปนะคะทีนี้เนี่ย ผมจะต้องขอข้อมูลส่วนตัวของแต่ละคนนะคะเรื่องก็คือรูปถ่ายนะสำหรับพาสปอร์ตทุกคนก็ส่งมาแล้วนะคะส่วนอีเมลเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้เองนะคะอันนี้ไม่ต้องส่งมานะคะโอเคในเรื่องของการเตรียมตัวนะวันนี้เนี่ยที่อยากให้พี่ๆทุกคนรีบส่งมาก็คือรูปถ่ายนะคะใครส่งมาก่อนผมก็จะทำให้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะแจ้งเป็นระยะระยะอีกครั้งหนึ่งนะคะในเรื่อง step ถัดไปว่าถ้ามันผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเราจะทำยังไงกันต่อนะคะและที่สำคัญเราจะมีการมัดจำตั๋วเครื่องบินนะคะภายในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะแต่ว่าที่ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องรีบส่งมาให้ผมนะคะก็เลยรีบมาบอกกับพี่ๆว่า ขอรูปถ่ายชัดๆนะคะให้รีบส่งมาด่วนๆนะคะโอเคแล้วก็ถ้าใครสงสัยนะคะสามารถติดต่อผมโดยตรงก็ได้นะคะหรือว่าไลน์เข้ามาในกลุ่มก็ได้พี่ๆหลายๆคนเพื่อนๆจะได้เห็นข้อมูลด้วยนะคะโอเคเราก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะเตรียมตัวไปเที่ยวเกาหลีกันนะคะก็หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ เข้ามาพูดคุยประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ